สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องรีวิวไปเรื่อยค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนู แกงส้มขาหมูผักกาดดองกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะนำขาหมูและผักกาดดองของเรามาล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ แกงส้มเราจะใส่ผักอะไรไปก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้อยากลองผักกาดดองค่ะ ไม่รู้ว่าจะเข้ากันหรือเปล่า เพราะว่าทำครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวไปลองดูกันเลยค่ะ ขาหมูกับผักกาดดองเราจะล้างหลายน้ำหน่อยนะคะ เพื่อให้กลิ่นแล้วก็ความเค็มของผักกาดดองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันหายไปนะคะ ล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราจะลวกขาหมูของเรา 15 นาทีนะคะ เพื่อลดกลิ่นสาบของขาหมูค่ะ ลวกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตักออกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้มใหม่ประมาณ 90 นาทีค่ะ ต้มน้ำให้ร้อน ใส่ขาหมูลงไป ต้มอีกประมาณ 90 นาทีค่ะ ระหว่างนั้นคอยช้อนฟองออกด้วยนะคะ เมื่อต้มครบเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปพักไว้นะคะ จากนั้นเราจะต้มน้ำต่อนะคะ ใส่เครื่องแกงส้มลงไปค่ะ ตามด้วยกะปิค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ เมื่อน้ำเดือดเราจะใส่ผักกาดดองตามลงไปค่ะ เมื่อน้ำเดือดอีกครั้งเราจะใส่ขาหมูตามลงไปค่ะ อยากจะบอกว่าขาหมูของเราเปื่อยมากเลยค่ะ แอบกังวลเหมือนกันนะคะ ว่าแกงส้มของเราในวันนี้กลิ่นผักกาดดองจะแรงหรือเปล่าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะคะ วันนี้จะใส่แค่น้ำตาลค่ะ แล้วก็ใส่ผงชูรสด้วยนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ปิดแก๊สใส่น้ำมะนาวนะคะ เสร็จแล้วค่ะพร้อมจัดเสิร์ฟค่ะ และแล้วแกงส้มขาหมูผักกาดดองของเราก็เป็นไปตามคาดเลยค่ะ กลิ่นผักกาดดองแรงมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าทำยังไงดี แต่สำหรับขาหมูนี่อร่อยมากเลยค่ะ ยังไงขอคำแนะนำด้วยนะคะ ว่าทำยังไงให้กลิ่นผักกาดดองของเราหายไปค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะลองทำแกงส้มขาหมูเพียวๆดูนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ